เบนซ์ซัดกลับหญิงลีมีโลกสองใบรู้มาตลอดโต้ชวนให้มาอยู่บ้านเองมีเงินเดือน กรณีประเด็นร้อนโลกสองใบของหญิงลีศรีจุมพลนักร้องลูกทุ่งสาวคนดัง ซึ่งตัวเธอเองได้ออกมายอมรับกว่าคือคนในกระแสข่าวนักร้องร้องลูกทุ่งสาวมีโลกสองใบ อย่างไรก็ตามหญิงลียืนยันว่าไม่ได้คบซ้อนล่าสุดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสิบหก นายธนศักดิ์เพ็งเหลงหรือเบนซ์อาชีพนักแสดงฟรีแลนซ์อดีตคนรู้ใจหญิงลี ได้ออกมาเปิดใจอย่างหมดเปลือกเกี่ยวกับเรื่องราวต่างซึ่งเบนเผยว่าตนเองรู้มาสักพักแล้ว ว่าฝ่ายหญิงยังคบหากับนายไม้แฟนเก่าซึ่งก็รู้มาตลอดจึงได้ตัดสินใจจะแยกออกมา กรณีโลกสองใบที่อีกฝ่ายแถลงว่าไม่ได้คบซ้อนจริงๆอีกฝ่ายน่าจะรู้อยู่ ซึ่งในเรื่องนี้ก่อนเข้าไปที่บ้านได้พูดคุยกันแล้วในเรื่องนี้ซึ่งฝ่ายหญิงก็ยืนยันว่าไม่มี ขณะที่กลับพูดสวนทางกับแฟนเก่าเช่นเดียวกัน ด้านกรณีโดนนายไม้แฟนเก่าฝ่ายหญิงข่มขู่นั้นเหตุเกิดที่บ้านเพื่อนฝ่ายหญิงที่เพชรเกษม เหตุเกิดวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมส่วนวันที่ สิบหก เมษายนเป็นวันเกิดเรื่องที่แยกออกมาเป็นวันเดียวกับที่มีการไลฟ์ เป็นการไลฟ์ส่วนตัวเพราะวันนั้นคนของฝ่ายหญิงเยอะกลัวเรื่องความปลอดภัยจึงไลฟ์ แต่ดันถูกฝ่ายหญิงแจ้งข้อหาบุกรุกบ้านย่านสายไหม และในประเด็นอีกฝ่ายแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเนื่องจากฝ่ายหญิงต้องการได้โทรศัพท์คืนแต่เบนไม่คืน เป็นโทรศัพท์ที่ฝ่ายหญิงซื้อให้ด้วยความเสน่หาและตอนนี้ก็อยู่กับฝ่ายหญิง เป็นไปได้อยากให้มีการเปิดแชทหลักฐานที่คุยกันเอามาเปิดว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร เรื่องแชทนั้นเป็นแชทของแฟนเก่าที่คุยกันในฐานะเพื่อนที่ผ่านมาฝ่ายหญิงลี ก็เคยโทรเคลียร์ให้แฟนเก่าเลิกยุ่งกับเบนซ์ขณะที่แฟนเก่าก็ไม่รู้มาก่อนว่า เขามีความสัมพันธ์กับหญิงลีจึงเกิดความโมโหพูดประชดว่าเขาเกาะกิน หลังเกิดเรื่องฝ่ายหญิงแจ้งความข้อหาบุกรุกทำร้ายร่างกายและข่มขู่กรณีปิดรีสอร์ท ที่จอบุรีรัมย์แต่อดีตแฟนใหม่รายนี้ยังไม่ได้แจ้งความเพราะอยากคุยก่อน ตอนนี้ฝ่ายหญิงยังเงียบอยู่จริงๆมีการติดต่อเจรจากันแล้วในวันแรกหลังเกิดเรื่องแต่อีกฝ่ายไม่คุย สุดท้ายสิ่งที่เขาได้ออกมาพูดไม่ได้มีเจตนาอยากออกมาแฉหรือต้องการทำลายชื่อเสียง แต่เป็นการออกมาชี้แจงในสิ่งที่ฝ่ายหญิงออกมาแถลงไปและเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง ที่ถูกตั้งข้อหาทั้งที่ไม่ได้ทำผิดขณะที่อีกฝ่ายพยายามเปิดแชทที่เขาคุยกับคนอื่น มองว่าเป็นการแฉมากกว่านอกจากนี้อดีตแฟนหนุ่มยังชี้แจงกรณีกล่าวหาว่าที่มาอยู่เกาะฝ่ายหญิงหรือไม่ ชี้แจงว่า ฝ่ายหญิงให้มาอยู่แล้วทำงานได้รับเงินเดือนโดยที่ตนไม่เคยเรียกร้องอะไรได้เงินสองหมื่น มาใช้จ่ายกินอยู่กับฝ่ายหญิงซึ่งได้รับสามเดือน